โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเพียงครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ให้กับหมัดที่สามารถต่อกรกับ Ghost ได้ดีที่สุดในณเวลานี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น tier list ของความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ คือ อ่าพวกมึงซีเรียสอะไรมากไอสัตว์ มันความคิดเห็นส่วนตัวกูอะไอ้เหี้ย โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ไปฟังคุณสมบัติของหมัด Ghost กันก่อนดีกว่านะครับ หมัด Ghost นะครับ เป็นหมัดที่เวลาต่อยฮิตแรกนะครับ หมัดมันจะว้าเข้าหน้าทันทีเลยนะครับ ผู้คนจะไม่เห็นแม้แต่หมัดของมันเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฮิตแรกมันเร็วเหมือนกระสุนปืนเลยนะครับทุกครั้งที่มันกดคลิกซ้ายใส่นะครับ ถ้าทุกคนไม่ได้กดการ์ดหรือกด dash ไว้นะครับ มันจะหมัดว้าเข้าหน้าเลยนะครับ แล้วนั่นเป็นการเปิด combo ของหมัด Ghost นะครับ เอาเข้าจริงๆนะ คือแบบถึงแม้ damage มันจะไม่ได้เวอร์นะครับ แต่ความเร็วของมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ กูก็เลยนับว่ามันโกงนะครับทุกคน โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็น tier list ที่กูจัดมาเพื่อจัดการกับไอหมัดเชี่ยนี่นะครับทุกคน ก็มี ห้าอันดับด้วยกันนะครับ ก็ไปดูอันดับที่ ห้ากันก่อนเลยดีกว่าครับ เย่เย่อันดับที่ ห้า โอเคสำหรับอันดับที่ ห้า นะครับ ก็ได้แก่ hand low นะครับ หรือหมัดมือต่ำนะ เป็นหมัดที่สามารถใช้สอย Ghost ได้ตั้งแต่ยังไม่เข้าระยะโจมตี Ghost เลยนะครับ แต่ก็ต้องอยู่ที่คนเล่นอีกทีนะครับ ต้องกะจังหวะดีๆก่อนที่ Ghost จะเข้าถึงระยะนะครับทุกคน เพราะเมื่อไหร่ที่ Ghost เข้าถึงระยะเราแล้วเราต่อยว่าวไปแล้วนะครับ ตอนนั้นทุกคนซวยแล้วนะครับ คือหมัด hand low นี่คือพอกดคลิกขวาเสร็จปั๊บมันมี delay ค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต่อยว่าวนะครับ คุณก็เตรียมเจ็บตัวได้เลยครับ เจ็บดากแน่โดนสอย โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนต่อยโดนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะค่อนข้างจุกอยู่ครับ คือถ้าสมมุติว่าเขาต่อยไม่โดนเราเหมือนกันหรือต่อยติดการนะครับ หมัด hand low ก็ค่อนข้าง god อยู่นะครับ ในอันดับที่ห้านะสำหรับอันดับที่สี่นะครับ ก็ได้แก่ Hawk นะครับ หรือหมัดเหยี่ยวนะ เป็นหมัดที่movement ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่สามารถใช้ตั้งรับ Ghost ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเวลา dash อะทุกคนสามารถ dash ถอยหลังได้นะครับ ซึ่งหมัดอื่นมันทำไม่ได้นะ มีหมัดนี้ทำได้หมัดเดียวนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เหี้ยมาก แต่ว่าถึงมันจะเป็นข้อดีมันก็เป็นข้อเสียในขณะเดียวกันนะครับ คือก็คล้ายๆ hand low อ่ะ คือถ้าคน dash แล้วมันเสือกไม่ต่อยนะครับ แล้วมันมาต่อยตอนทุกคนเงยหน้ากลับมานะครับ ทุกคนก็หน้าแหกนะครับ ทุกคน เออ โอเค แต่สำหรับข้อเสียของมันก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือหมัดมัน dash ถอยหลังไม่ได้นะครับ ถ้าโดน Ghost เข้าระยะชั้นชิดก็เหมือน hand low ไอสัตว์สำหรับอันดับที่สามนะครับ ผมก็ขอยกให้เป็นหมัด Wolf หรือหมัดหมาป่าของเรานั่นเองนะครับ คือหมัดนี้เป็นหมัดที่ต่อยในระยะชั้นชิดได้แบบโคตรดีนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเปิด combo โดนนะครับ คุณสามารถต่อยเป็น combo แบบเปาะแปะเปาะแปะได้นะครับทุกคน แล้วก็ damage ของมันก็ค่อนข้าง โอ พี แล้วก็เวอร์พอควรเลยนะครับ คือแบบจริงๆมันควรขึ้นไปอยู่ระดับสีทองอะแต่มันอยู่ระดับสีม่วงก็ดีนะครับสุ่มง่ายดี แต่ว่าถึงมันจะต่อยเป็น combo ได้ มันก็ฟังดูดีแหละเออแต่ข้อเสียของมันก็ค่อนข้างเหี้ยอยู่นะครับ คือ เมื่อคนโดน ghost เปิด combo มาก่อนนะครับ แบบทุกคนตอดตอดมันอยู่แล้วอยู่ดีๆมันหลบได้แล้วต่อยคุณสวนอะไอ้เหี้ยคุณรอรับ combo มันได้เลยครับเพราะหมัดนี้ movement มันเหมือนหมัด basic เป๊ะเลยนะครับ คือแบบหลบโคตรเชี่ยทุกคน โอเคครับสำหรับอันดับที่สองนะครับ ผมก็ขอยกให้เป็นของหมัดอิปโป้ไปเลยนะครับ หรือหมัดพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ทำไมหมัดนี้ถึงได้อันดับสองนั่นเหรออ๋อ ฟังเหตุผลผมก่อนนะครับ คือหมัดนี้มันมีความพิเศษตรงที่หมัดอื่นๆอ่ะ movement มันต่ำใช่ไหมแต่หมัดนี้ movement มันสูงนะครับ คือมัน dash ได้หลายทีมากแล้วก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แบบทีๆอ่ะทุกคน เออ คือแบบเอาไว้ใช้หลบพวก combo ของหมัด ghost ได้นะครับ คือถ้า ghost กดคลิกซ้ายมา ทุกคนสามารถกด dash หลบได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ warp เข้าหน้าเราก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ของอีโป้หลบนะครับ ผมการันตีว่ายังไงก็น่าจะหลบได้นะครับ ก่อนที่มันจะต่อยถึงตัวนะ วงเล็บ โอเค ถึง movement มันจะสูงนะครับ แล้วก็ ulti แบบแรงเชี่ยๆแบบแรงมากเลยนะครับ คือแบบเกือบทำศัตรูคิดได้ในการกด ulti ครั้งเดียวทุกคน แต่ว่าข้อเสียของมันนะครับ คือ หมัดมันค่อนข้างช้าแล้วก็ระยะสั้นชิบหายเลยนะครับ ทุกคน คือแบบสั้นแบบสั้นมาก ไอ้เหี้ย สั้นกว่าเล็บตอนอาจารย์สั่งให้มึงตัดอีกนะครับทุกคนกูจะบอกให้ โอเค โอเคสำหรับหมัดอิปโป้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่า สำหรับอันดับที่หนึ่งผมก็ขอยกให้แก่
Yeah! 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 Yeah!